เอาเลยฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะอยู่ใน Minecraft เออวันนี้เอาเซิร์ฟเวอร์มาฝากแล้วนะ <laughs> อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นั่นเองนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ซึ่ง คือแบบ ยังไม่เข้าใจการเล่นมันเลยครับ ซึ่งก็จะมีของแจกเหมือนเซิร์ฟทั่วไปเนาะ ก็คือต้อง <coughs> ก่อนที่จะโปรโมทเซิร์ฟนี้เนี่ยต้องขอประทานโทษเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับที่ ที่แบบ <laughs> ที่แบบเขาจ้างโปรโมทแล้วทีนี้ผมลืมเว้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ลืมหรอกคือไม่ได้เข้าไปดูว่าเขาโอนเงินมา ก็เลยแบบ เอ่อทำให้เซิร์ฟนี้ได้ rate การโปรโมทไปก็ต้อง ฮะเสียงอะไรเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เสียงอะไรเฮ้ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะกูกูไม่เอาละกูไม่เอาละ มึงจะผีสิงขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นหาเกียนในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่าครับว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เราแบบ เออสายเกียนเขาเล่นบ้างอะไรอย่างงี้เว้ยเออ โอ้ย อี พี รับฟรีด้วย เอาโหอัปเกรดแม่งอัปเกรดมัน แล้วก็อัปเกรดมัน แล้วก็ตีบวกมันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุดเพชรมาด้วยชุดเพชรก็ตีบวกไป เอารองเท้ามาเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขอให้ได้ขอให้ได้แบบเบาๆดุดขนนกอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเราแบบชอบแบบเออโดดลงที่สูงอันนี้คืออะไรเนี่ย สนามประลองอ๋อ นะโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันดิ ว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้น่าจะเป็น shop นะครับหรือเปล่า shop อะ shop อ๋อเป็นขายของผู้เล่นอ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละ คือเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะมีตังค์เท่าไหร่วะเซิร์ฟนี้มี protect แจกไหมเดี๋ยวเราเข้าไปเดินมีคุณมีจำนวนเงินศูนย์บาท นี่ก็น่าจะเป็น protect หรือเปล่า เออใช้ point แรกหนึ่งชิ้นหนึ่ง point อ๋อ คืองง <laughs> เดี๋ยวคืองงมึงงงจริง <coughs> มึงไม่มี <coughs> อ๋อนี่ตรงนี้ปะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แจก protect แล้วก็ใบชั่วโมงครับ อืมส่วนมากเซิร์ฟเซิร์ฟสมัยนี้ทำใบชั่วโมงเยอะเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราหาสร้างบ้านกันดีกว่านะ สร้างบ้านจ้าอยู่ไหนจ้าตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวเดินไปดูดิ แล้วสวัสดีเอ่อ quest เหรออ๋อน่าเป็น quest อ๋อเป็น quest ครับ quest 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 สวัสดี เอ็น พี ซี สวัสดี อันนี้คืออะไร เออโหตัวหนังสือสีเหลืองกูแทบดูไม่ออก อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อหุ่น Nether กระสุนปืน <laughs> มีปืนมีปุงมีปืนนะ กระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านใหม่ดิ เอ่อลูกกระสุนปืนกลใหญ่โอ้โหยัดเคเฟี้ยวว่ะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ฮัลโหล มีหีบโอเคป้าเดี๋ยวเราหาซักบ้านกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูที่ของแจกมันมีพวกบล็อกแจกหรือเปล่า บล็อกจ้ามีแจกไหมจ้าพี่อยากจะรู้เหลือเกินตอนนี้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวมีแจกไหมเนี่ย มีท็อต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 มีขนมปังมีกระจกมีอ๋อนี่ไงไม้ ดูนึกว่าต้องไปแบบนั่งตัดซะแล้วว่าแย่จัง มาเอาไม้มึงมาหมดอะไป ตาลุยครับตอนนี้เราจะไปที่เอ่อ อะไรนะสร้างบ้านสร้างบ้านโอเคไปไปสร้างบ้านกัน มาแล้วมาแล้วนี่ตรงนี้คืออะไรสร้างบ้าน สร้างบ้านอันนี้ก็สร้างบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็สร้างบ้านมึงไม่เขียนเป็นรูปให้กูแล้วกู กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมึงก็ทำมาเป็นภาษาอังกฤษ โอ้ยบ้าเอ้ยอ๋ออันนี้คือเขตกลับกลับกลับไม่ชอบเขตนี้ไม่ชอบเขตนี้ ชึบ อันนี้หิมะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ อันนี้ชึบหิมะเหมือนกันไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นอันนี้อะไรชึบป่าเฮี้ยๆเลยไม่ชอบเลยเดี๋ยว <laughs> ป่าเฮี้ยนี่ไม่ชอบเลยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ยิ่งไม่ชอบหนักเลยเนี่ย ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหนี่แหลกชิบหายเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหาบ้านกูสร้างได้ไหมเนี่ยฮะ อันนี้อะไร อ๋อ อ๋ออันนี้บึงโอ้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ เอาเข้าไปเด้ เอา เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมมึงไม่เข้าให้กูโอ้โหสงสัยกูออกเข้าบ่อย อ่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โหแม่ง กูสร้างที่ไหนดีนะฮะเดี๋ยว <laughs> สร้างที่ไหนดีนะฮะโอเคไปหาที่สร้างบ้านดีกว่าครับเราจะสร้างบ้านแบบสอนวันนี้เราจะ เราจะมาติด วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้าน สำหรับ ใครที่สร้างบ้านแบบไม่ค่อยสวยเว้ย อ่าวันนี้พี่จะมาสอนสร้างบ้านในเซิร์ฟนี้เลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจผู้ใจดีของเราด้วย <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีแล้วก็ต้องขอประทานโทษสปอนเซอร์ของเราด้วย ที่ลืมคือเซิร์ฟนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าเซิร์ฟเนี้ย จ้างโปรโมทตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้ว นะแต่ว่าพี่ไม่ได้เข้าไปดูคอมเมนต์ไม่ได้ไม่ใช่คอมเมนต์ดิเข้าไปดูข้อความเพราะว่าพี่เขาถามแค่ ไอ ดี ที เอ็ม ที แล้วพี่ก็แบบ ไม่ได้ดูข้อความเลยแล้วก็ เออกาออกเลยพี่ก็ไม่ได้คุยต่อไม่ไม่รู้ว่าน้องเขาโอนเงินมาหรือพี่เขาโอนเงินมาตอนไหนเออแล้วพอมาถึงวันเมื่อวานนี่ปะ <laughs> ไอ้เหี้ยโวยวายในกลุ่มเลยไอ้กูตกใจเฮ้ยใครวะเนี่ยกูตกใจเลยบ้าเอ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบไม่ได้ดู อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอย่าวิ่งติดสิแหมกูก็ระแวงเป็นเหมือนกันนะ โอ้โหแถวนี้มึงลาบเยอะมาก ลาบนี่โอ้โหเอาสักมีหิวเชียว วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านเนี่ยมันบินได้ป่าวะ F L Y ดิ F L Y ไฟไม่ได้ด้วย งกจังวะ เดี๋ยว งกจังวะโอ้โหเขามาจ้างก็ดีแค่ไหนละโดดน้ำจุ๋ม โอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นไปกันครับ ลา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 ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะสำหรับใครที่อยากเล่นเห็นพี่เล่น The Sims ตอนนี้พี่แปลภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูพี่เล่นได้เนาะก็ใจเย็นๆ <laughs> น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะบอกเลยเออน่าจะได้เห็น part เอ่อ The Sims เดี๋ยวกูจะมาพูดเรื่องอะไรเนี่ย เอาไม่ได้เอาท็อตมาด้วยเอาสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ได้ป่าวะวาง protect ได้ปะเดี๋ยวลอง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  ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทุบแรงกันไป โอเคครับวางได้ yeah ซึ่ง protect นี้ไม่รู้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันดังหรือกูอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวคือ protect นี้นะครับผมไม่รู้ด้วยว่าอาณาเขตมันเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ ซึ่งเราจะมาสร้างบ้านแบบ เอ่อสวยๆหน่อยอ่าสร้างบ้านแบบ โอ้โหจะแมวอ่ะ มาน่าจะสิบคูณสิบ หรือเปล่าไม่รู้น่าจะสิบคูณสิบแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวกูเคลียร์พื้นที่ออกก่อนให้หมดก่อน ไถออกไปไถออกไปไอ้พวกเกะกะทั้งหลายไถออกไปไถออกไปให้หมดเลยโอเค แล้วก็เหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านนะครับซึ่งเป็นบ้านแบบบ้านไม้ธรรมดาเก๋ๆนะครับซึ่ง อันดับแรกเราต้องวาง นี้ก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่ประมาณห้าบล็อกนี่ตรงนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางของ protect พอดีแล้วก็จะต่อมาตรงนี้หนึ่งอันนี้คือด้านหน้านะด้านหน้าหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองอย่างนี้นะครับ โอเคอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งโอ้เดี๋ยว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 มึงขี่ไก่มาเลยเลยเดี๋ยวไอ้ควายนี่ฆ่าแม่งเดี๋ยว มึงไส้ศึกเหรอไก่ฮะมึงไส้ศึกกับกูแล้วแล้วก็หนึ่งแล้วก็ วางไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าให้มันตรงกับตรง มึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ยซอมบี้เอ้ยกูจะมาสอนเขาสร้างบ้าน แล้วด้านหลังนะครับเราก็ไม่ต้องไปวางอย่างนี้นะไม่ต้องวางอย่างนี้ซึ่งเราทุบออกก่อนเราจะวางอย่างนี้ โอเคจะวางอย่างนี้แทนนะครับซึ่งก็จะได้เป็นแบบ อะไรของมึงเนี่ย creeper ฮะ creeper นะฮะก็ใครที่ดูตามนะครับบอกเลยถ้าไม่สวยอย่าด่ากูนะ <laughs> ใครที่ดูตามถ้าไม่สวยอย่าด่ากูนะอืมกูกูไม่ได้บอกว่ากูสร้างบ้านสวยอืมแต่อยากอยากจะสร้างบ้านให้มันสวยแค่นั้นเอง โอเคเราก็ปูพื้นที่ด้านในครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้จะอ้วกกินข้าวมาแล้วพูดมากแล้วมัน ใครเคยเป็นบ้างแบบ ไม่อยู่ดีแบบข้าวที่เรากินแม่งพุ่งขึ้นมาอยู่ตรงคอไอ้สัส ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยตบแม่งเลย มาดิมาตบแม่งตายไปซะโอเค เราก็จะได้มาพื้นที่ประมาณบ้านประมาณนี้นะครับส่วนจากนั้นเราก็จะมาวางเสาตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ นะครับเราจะวางเป็นมุมหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับหนึ่งสองสามสี่ โอเคแล้วก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง สองอันนี้ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ โอเคก็จะได้ประมาณพื้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวกู set home ก่อนแป๊บหนึ่ง set home ก่อนเดี๋ยวพื้นที่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวว่าบ้านเรามันขาดหินน่ะต้องการหินน่ะเดี๋ยวขอไปขุดหินก่อนแล้วกัน set home ไปแล้วใช่ปะเมื่อกี้ ขุดหินก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรู้ว่ามี creeper ตามหลังกูมา เฮ้ย เอาไม่ตามเหรอ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยว อย่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในหลุมสิ แม่ อยู่ข้างนอกก็พอแล้วไอ้บ้าเอ้ย แม่งเดี๋ยว มึงจะโหดร้ายกันไปนะ creeper โอเค เดี๋ยวอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็ต้อง sorry ท่านผู้ชมเลยที่จะถ้าจะมองไม่เห็นโอ้ยไอ้เหี้ย ถ้าจะมองไม่เห็นนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ก็ขุดขุดดินไปก่อนไป โอเค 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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค เรียบร้อย ก็ประมาณห้าแปดอันก็น่าจะพอหรือเปล่า น่าจะพอแหละ เราเอามาทำขอบเฉยๆนะครับ ขอบตรงนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อย่างนี้ อย่างนี้ครับ เราจะตีขอบอย่างนี้ อ่า ตีขอบ ตีขอบไปก่อน โอเค ตีขอบไปก่อน เดี๋ยวดิ ใจเย็น ทุบก่อน อันนี้บ้าน <laughs> บ้านนี้นะครับ บอกเลย สร้างไปคิดไปนะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบมีสคริปต์อะไรเลยนะ คือแบบสร้างไปคิดไปเลย อืม ทั้งสร้างทั้งคิดอ่ะ อ่ะ ตบก่อน โอเค เราก็จะมาทำหน้าบ้านครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ อ่ะ เราจะต่อมาอย่างนี้ก่อน นี่เป็นแบบพื้นที่ยื่นมาหน้าบ้านนะครับ ยื่นมาหน้าบ้านเราเอาโต๊ะคราฟก่อนแป๊บนึง พื้นที่ยื่นมาหน้าบ้านประมาณสามบล็อกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ในเขตบ้านเราหรือเปล่า อ๋อ อยู่อยู่อยู่ ตกใจก็ไม่อยู่ แล้วก็เอา เอาเป็นหินแล้วกัน ผมแนะนำว่าให้เป็นหิน เพราะว่ามันจะสีมันจะได้ตัดกับ อ่า กับไม้ อ่า แล้วก็ทุบตรงนี้ออกแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้พอ นี่นี่ทำอย่างนี้ โอเค แล้วก็วาง กูจะมาโปรโมทเซิร์ฟหรือกูมา มาสอนสร้างบ้านเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะมาโปรโมทเซิร์ฟหรือกูมาสอนสร้างบ้านเนี่ย แล้วก็ เอ่อ วางไม้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นดูกันได้ โอเค เพราะโปรโมทเซิร์ฟมันก็ไม่รู้จะโปรโมทอะไรนะ อืม ก็แบบเข้ามาเล่นให้ดูว่าเซิร์ฟนี้มันเล่นง่าย เออ มันสนุกดี โอเค แล้วก็วางไม้ อย่างนี้ครับ โอ้โห จะแมวเหลือเกินบ้านนี่สวยเลยนะ เฮ้ย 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 โอ้โห ก็จะประมาณนี้ครับ จึ๊บ โอเค เราก็จะได้บ้านประมาณนี้ขึ้นมา แล้วก็มาตบตรงนี้ โอเค ตรงนี้ออก แล้วก็เอา เอ่อ ประตูมาใส่ หนึ่งบาน ชึบ ฮันเนาะ โอ้โห เฟี้ยว มีบ้านหลังไหนเฟี้ยวกว่านี้ไหมเนี่ย แล้วก็วางไม้ไปเลยครับ ปิด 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 ปิดไปเลย เย่ บ้านเราก็จะได้มาประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยว บ้าน บ้านทำไมมันดูแบบโง่ๆไงไม่รู้เนี่ย แล้วก็ craft slab ด้วย อ่า craft slab slab หรือเปล่าไม่รู้ โอเค มาปิดตรงนี้ มันจะได้แบบมีแบบเป็นราศีหน่อย อ่า นี่ครับ บ้านของเราจะแมวเหลือเกิน โอเค แล้วก็เราก็จะทำเป็นกระจกเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปเอากระจกที่ spawn ก่อน เฮ้ย เซิร์ฟนี่ดีว่ะ มีกระจกแจก <laughs> เดี๋ยว เซิร์ฟนี่ดีว่ะ ส่วนมากเซิร์ฟแม่งจะมีแบบให้แจกทรายอ่ะ เออ แจกทรายแล้วไปเผาเองอะไรประมาณนี้ อ๋อ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ทำดีนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูกันก่อน โอเค ไป แล้วก็ วางกระจกสองบล็อก หนึ่งสอง หนึ่งสอง ก็บอกไว้ก่อนนะใครที่อยากให้โปรโมทอันนี้ผมพูดเกือบทุก part นะที่ใครที่มาให้โปรโมทก่อนที่จะโปรโมทต้องดูก่อนนะครับว่า เออพี่ไม่ได้เป็นคนที่จะบังคับทุกคนเล่นทุกคนจะเข้ามาดูคลิปเองแล้วก็เขาพูดทุกคนเนี่ยจะตัดสินใจเองว่าจะเล่นหรือไม่เล่นคือไม่ใช่ว่าจะไม่ให้พี่โปรโมทแล้วคนจะเยอะเสมอไป นะบอกเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบ คนบางคนเขาก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับแล้วแต่คนอื่นว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเอง นะไม่เกี่ยวกับกูนะ <laughs> บอกเลย ผมเป็นคนแค่ตัวที่แบบให้คนรู้จักเซิร์ฟเราเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวกูทำหลังคาดังนั้นเราก็ทำหลังคานะอย่าลืมตัดตรงไม้ออกด้วยนะครับ ตัดตรงไม้ออกด้วยเพราะว่าไม้ตอนแรกที่ใส่ไว้สี่บล็อกเพราะว่าเอาไว้กันเฉยๆว่ามันจะพอหรือเปล่า โอเคนี่คือบ้านของเราครับออกมาแล้วเป็นไงเป็นไงโอ้โหเดี๋ยวเราต้องคาบบันไดด้วย บันไดจ๋าเจ้าอยู่ไหนจ๊ะพี่ขอคาบเจ้าหน่อยได้ไหม โอเคครับบันไดก่อน แปดอันเนาะ แล้วก็ขึ้นมา เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงมุมใส่เป็นบล็อกนะครับบล็อกไม้โอเค ก็จะประมาณนี้เอ้ยไม่ไม่สวยอ่ะ <laughs> ไม่สวย เดี๋ยวใส่เป็นมุมอย่างนี้ดีกว่า โอเคประมาณมุมมุมอย่างนี้มุมอย่างนี้โอเค มันไม่สวยอ่ะ <laughs> กูก็เลยไม่เอา อ่ะเดี๋ยวมุมดิเฮ้ยใส่เป็นมุมนี้เอออย่างนี้ โอเคนี่ก็จะเป็นบ้านคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันว่า เราจะตกแต่งยังไงดีเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวคราฟมาก่อนตัวคราฟตัวคราฟเดี๋ยวตัวคราฟน้องจ๋าน้องจ๋ามานี่จึ๊บโอเคปะ ตัวคราฟไปในบ้านนะครับ ชูแวง ก็เตาเผาเอาไว้ตกแต่งบ้าน ปึ๊บแล้วก็ หีบ หีบนี่สำคัญสำคัญมากเพราะถ้าไม่มีหีบก็ไม่มีที่ใส่ของ โอเคแล้วก็บันไดครับเราจะทำไปขึ้นดาดฟ้า <laughs> เดี๋ยวมันกระตุกมันเอาทำไปขึ้นดาดฟ้ากันโอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ ก็มาหนึ่งสอง สามสี่โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ทำเป็นหลังคาเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เราก็จะปิดด้านบนนะครับเหลือไว้ทางขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าปิดหมดนะแบบเดินขึ้นต้องให้มันเดินขึ้นได้นะไม่ใช่ว่าปิดหมดนะ โอเคตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่โอ้โหบ้านกูนี่อย่างเฟี้ยวจะแมวแล้วกันนะฮะ โอเค มันจะอ้วกอ่ะไอ้เหี้ยมันกูแคสเกมทำไมถึงจะอ้วกทุกทีเลยวะ ไล่มาไล่มาโอเค แล้วก็ทุบออกเลยครับทุบออก <laughs> ทุบออกเลยครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือบ้านแสนสุขของเราครับซึ่งหลายคนถามพี่เว็บแล้วก็บ้านด้านบนเอาไว้ทำอะไรครับ ด้านบนเดี๋ยวเราจะใส่เป็นกระจกนะครับ ก็ตรงมุม อ่าตรงมุมนะครับแนะนำว่าให้ใส่เป็นเป็นบล็อกอย่างนี้ นะครับตรงมุมแนะนำให้ใส่เป็นบล็อก อย่างนี้ ทาดาเป็นไงสวยปะ <laughs> มัน เดี๋ยวมันดูขาดขาดกันเกินไงไม่รู้เดี๋ยวเนาะก็ไป spawn ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบออกทุบออก มันดูขาดขาดกันเกินไงไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นเอาเป็นยังไงดีก็เป็นก็เป็นกระจกเลยเออมันดูขาดขาดกันเกินเดี๋ยวกลับ spawn ก่อน นี่กลับ spawn มาถึงเอาของฟรีเลยทันที ไอ้ไอ้เหี้ยดูดข้ามไม่ได้ ไหนของฟรีของฟรีจ๋าพี่มาแล้วจ้าโอเคปะกลับบ้าน เซิร์ฟนี้ดีด้วยไม่ต้องรอเวลา warp โอเคมา สิบหก ป้าบประมาณสี่สิบโอเคสี่สิบแปดเนาะ ปึ๊บโอเคอ่ะวางก่อน ทำเป็นกระจกเลยครับมันจะได้แบบสวยๆเก๋ๆหน่อย ไม่ต้องทำแบบ ห้ามคนเข้าอ่ะเออเราจะทำแบบเก๋ๆเว้ย นี่เป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวบ้านกู พอไหมเนี่ยโอเคพอ บ้านในฝันเนี่ยบอกเลย โอ้โห บ้านนี่แม่งเฟี้ยวทันที <laughs> นะฮะก็บ้านหลังนี้นะครับก็ให้ทุกคนโหวตนะครับใต้คลิป นะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยให้พี่กี่คะแนนนะครับหนึ่งถึงสิบ มันจะมีหนึ่งถึงสิบนะครับกับหนึ่ง เอ่อตั้งแต่หนึ่งเออไม่ใช่สิตั้งแต่ติดลบสิบยันสิบเข้าใจป่ะ <laughs> คือจะไปว่า <laughs> ตั้งสิบนะครับก็อ่าสิบเต็มอ่ามีมีสิบอ่ะเออเออเต็มสิบอ่ะให้เท่าไหร่เออเต็มสิบให้เท่าไหร่บ้านหลังนี้ โอ้โหแจ่มแมวเหลือเกินเต็มสิบให้เท่าไหร่ โอเคมาเลิกเล่นได้แล้วไปโปรโมทให้เขาดีกว่า <laughs> โอเคครับมาตอนแรกมันก็จะมีที่แจกของตรงนี้แล้วที่ที่พาแจกตอนตอนแรกตอนนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย สงกรานต์วันที่ยี่สิบหกอ๋ออันนี้คือปืนอะไรเนี่ย ปืนกล ปืนกลยังไงวะ กูงง ปืนกลอ๋อน่าจะเป็นปืนเหมือนเซิร์ฟทั่วๆไปนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นอ้างอิงเซิร์ฟอื่นอ๋อห้ามพูดถึงเซิร์ฟอื่นนะครับเพราะมันจะแย่งลูกค้ากันนั่นเองนะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งไหนดีฮัลโหลไปดู quest ดีกว่าป่ะมันมี quest อะไรที่ทำยากไหมอันนี้คืออะไรตกปลาเฮ้ย อะไรเนี่ย ปลาปิก้าไอ้ปลาปิก้าบวกเก้าเก้าเดี๋ยวปลาปิก้าบวกเก้าเก้าเลยเหรออ๋อปลาปิก้าบวกเก้าเก้ามาแลกเออเบ็ดตกปลา มหาปลาไหลนะครับก็ได้อุ้ย ต้องตกปลากี่ตัวเนี่ย ตกปลามหาปลาไหลเลยเหรออันนี้คืออะไรเนี่ย quest อืมนี่คือกล่องสุ่มอ๋อนี่คือ ใบชั่วโมง เฮ้ยใบชั่วโมงกูได้หรือยังวะเดี๋ยวกูเล่นกูเล่นยังไม่ถึงชั่วโมงเลยแหมใจเย็น อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเอ่อสิ่งของ ฟรีจาก อ๋อเหมือนแบบว่าใครบริจาคให้ผู้เล่นใหม่อย่างนี้เหรอผู้เล่นใหม่จะได้อะไร ก็เราบริจาค protect แล้วกันนะ protect แล้วก็ บริจาคกระดูก ให้ไปเคี้ยวเล่น <laughs> โอเคบริจาคไปแล้วนะเออเราคนดีเราต้องบริจาคไว้ นะ โอเคปะเรียบร้อยละ เดี๋ยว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 เสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ นายเสียงอะไรเดี๋ยว มึงเสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยกูตกใจนะเฮ้ยโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ไอ พี อยู่ข้างล่างเลยนะครับก็ลองเข้ามา เล่นดูกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคป่ะเดี๋ยวโอเคป่ะถุยโอเคป่ะโอเคไปละเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมอย่าลืมนะใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ ไอ พี อยู่ข้างล่างอืมเข้ามาเล่นดูกันได้ถ้าไม่ชอบใจเดี๋ยวค่อยออกอืมเข้ามาลองเล่นกันสักนิดนึงโอเคบ๊ายบายไปละเจอปืนครับผม เฮ้ยนี่พูดผิดเอาใหม่เออเอาใหม่นะครับเจอปืนเมื่อกี้ไม่นับเอาเป็นเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบาย